ลูกค้ามาจากไหนครับ
จากลำลูกกา
ลำลูกกานะครับ ผมก็มารับตู้นะครับ วันนี้
ค่ะ
เมื่อวานมามาชมก่อน
ไม่ได้คุยกับช่างวินิจเพราะว่า
อ๋อมา
เมื่อวานเมื่อวานมารถเก๋งนะครับ
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะลูกสาว
จ่ายเงินไปแล้วนี่แหละครับ
ลูกสาวก็เลยคุยแทน
แย่งกันเมื่อวานนี่แหละครับ
อ๋อที่แย่งกันเมื่อวานนะ
ใช่ครับ ลูกค้าต้องแย่งกันนะครับนะครับตอนนี้ลูกค้าอยู่ในตัดสินใจนะครับก็
อ๋อ อ๋อครับผม อ๋อลูกค้ากำลังตัดสินใจนะครับว่าจะเอาชุดไหนนะครับ
อ่าครับพอก็คุ้มแน่นอนนะครับ บอกมาที่ร้านวิดีโอโต้ซาวหนึ่งสินค้าคุณภาพ
ครับผม
แบรนด์ดังนะครับ แล้วก็เราใส่ใจในคุณภาพเนี่ยครับ เน็ตวง network เนี่ยครับ network ตัวนี้เลยนะครับที่ที่ที่เปิดอยู่นะครับ
คือเรามีแต่ เรามีแต่ให้อย่างเดียวนะครับ
ครับเนี่ยครับอ่า network เพจหลุมหลบฝนนะครับใช้ network ตัวนี้นะครับ
ครับผม อ๋อครับ
network ก็พันกว่าบาทแล้วนะครับอ่าลูกลูกค้าใช้ใช้งานแบบคุ้มราคาจริงๆ
อ่าก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
อันนี้เหมือนกันครับเพียงแต่
อ่าวันนี้อยู่ที่ร้านวินิตออโต้ซาวด์นะครับผม
หายไปแค่นี้
เอ่อช่วง
ถามว่า
ปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่นี่ตลอดนะครับ ช่างวินิต วันนี้ก็มีลูกค้ามาที่หน้าร้านนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า อ่าช่วง ปีใหม่หรือว่าปีหน้านี้จะมีโปรอะไรดีๆ ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็มาติดตามนะครับ ร้านวินิตออโต้ซาวด์งานคุณภาพล้วนๆนะครับผม
ได้มาเยอะเสียบเครื่องดนตรีเสียบอะไร ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับก็สวัสดีนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับผมก็เอ่อปีใหม่นี้จะมีอะไรดีๆ
วินิตออโต้ซาว
ให้ลูกค้าได้
อ่าเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ หลายผมผมเตรียมไว้อ่าสองสาม
<laughs> เอ่อ
step นะครับปีใหม่อ่าอ่าคร่าวๆเลยนะครับเดี๋ยวทางโน้นเจ๊ก็แนะนำลูกค้าไป
ครับผมครับผม คร่าวๆนะครับ ครับผม คร่าวๆตัวนี้ก็คือ
อันนี้อันนี้คร่าวๆเลยนะครับ เปิดตัวใหม่เลยนะครับไม่ถึงสามหมื่น
ครับผม อืม
นะครับ ตู้กลางตัวนี้เลยครับ กลางนะครับอ่าแคปซูลนะครับอ่า
เป็นแบบนี้เลยนะครับ
ตะแกรงปั๊มแคปซูลด้านล่างเป็นเป็นรังผึ้งนะครับอันนี้ยังยังไม่เห็นภายในเดี๋ยวจะให้ชม
สวยสวยงาน งานงาน อ๋ออ๋อครับครับ
อ่าตู้สูตรนะครับ บี วี นะครับ สูตรพิเศษนะครับ อันนี้เน้นเน้นเบสเบสเบสนุ่มลอยนะครับตะแกรงฉีกสวยงามมาก
โอ้ อืม อ๋อครับตะตะแกรงตะแกรงสวยมากเลยนะครับ
อ่า แล้วก็ เอ่อ ไอ
ขอบเหล็กใช่ไหม
ขอบเหล็ก
ครับผมอันนี้
ขอบเหล็กนะครับ
อ๋อครับ
อ่าขอบเหล็กนะครับอันนี้อันนี้อันนี้เตรียมเตรียมโปรโมชั่นปีใหม่จะเปิดตัวปีใหม่แล้วกันนะครับอันอันนี้
อืม อ่ะ ครับผมอันนี้ก็คือเตรียมเตรียมไว้รอนะ
ครับสั่งตู้มาแล้วนะครับ ต้องลงตู้อีกเยอะมากนะครับก็เตรียมเตรียมรับมือแล้ว
อัน อันนี้อันนี้เรียกว่าสายสายอะไรนะ สายโหดไหม
สายโหดสายดันเลยนะครับ อันนี้สายดันนะครับอ่าลำโพงนะครับ
<laughs> ครับสายดันนะครับผม ครับผมด้าน
เสียงกลางจะใช้ตัวนี้เลยแม่เหล็กใหญ่
อันนี้ก็คือจะเป็นเสียงกลางนะครับผมเดี๋ยว
อ่า หนึ่งใช้แม่เหล็กหนึ่งหกห้านะครับ
ครับผม
นินดำของ เอ เอส PowerTech เลยนะครับใช้ใช้แบรนด์เอ
โอเคเลยครับใช้ใช้ของของของแบรนด์นี้เลยนะครับก็คือ
เอส Power อ่าใช้เอ เอส PowerTech ทั้งชุดเลย
เอ่ อใส่ใส่ใส่เสียงกลางนี้นะครับ
ของอ่าใช่ใช่ครับแล้วก็แหลมเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
Nanova นะครับศูนย์ศูนย์เจ็ด
อันนี้
นะครับ ตัวเสียงดีเลยนะครับ ตัวนี้
ครับผม
แม่เหล็กใหญ่นะครับอ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ
คือ
Nanova ศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็ สิบห้าโครงหล่อซับอินซีนะครับของเอ
ครับผม
เอส PowerTech นะครับ
ก็คือนี่นะครับ สิบห้า
หัวใหญ่เลยนะครับ
นะครับหัวใหญ่ของ เอ เอส นะครับ
อ่าที่ที่เราใส่ บี วี ไปที่เขาไปทำเครื่องเสียงกลางแจ้งกัน
อ๋อครับอันอันนี้คือเน้นเน้นเอ่อ
อ่า อันนี้บอกได้เลยนะครับ สะเทือนนะครับ ตัวนี้เบสแรงมาก
สะเทือนแน่สายเหมาะสำหรับสายโหดเลยนะครับ ตัวนี้
อ่าอันนี้สายโหดสายดันนะครับ หลังปีใหม่เจอกันนะครับไม่ถึงสามหมื่นนะครับ
ครับผม ครับผม งบประมาณก็ไม่ถึงสามหมื่นนะครับ เพื่อนๆตัวนี้นะครับ
อ่าเดี๋ยวเจอกันนะครับ
คือบอกเกริ่นๆไว้ก่อนนะครับ ว่าเป็น
อ่าอุปกรณ์ที่ใช้นะครับเพจหลุมมาตรฐานนะครับ ตัวนี้สั่งพิเศษนะครับ
อ๋อ นี่ครับ
ใช้เป็นปริ้นเลยนะครับ ตัวนี้ อ่า โครง อ่า ถ้าชุดที่เป็นไม้อัดแท้นะครับ เราเราจะใช้ตัวนี้นะครับสั่งทำปริ้นมาเลยนะครับ
อืม ครับผม ครับผม พูด
เพื่อความสมบูรณ์นะครับแล้วก็
พูดง่ายๆ อันนี้ก็คือเครื่องที่อยู่ข้างในนะครับ เครื่องที่อยู่ข้างในชุดนี้
อ่าอุปกรณ์เพจเหล็กนะครับ จะใช้ปริ้นเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็
แล้วก็เป็น
อ่า ตัวนี้ network นะครับ
ครับ
อ่า ตัวนี้ใช้ใช้พิเศษนะครับ เฉพาะรุ่นนะครับ
อืม
อ่า อันนี้รุ่นท็อปสุด อ่า ผมเรียกว่าท็อปสุดดีกว่าท็อปสุดนะครับสิบห้าท็อปสุด
เป็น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  อ๋อ เป็น เป็นรุ่นที่เรา เราภูมิใจที่สุดว่างั้นเถอะชุดนี้
อ่าอ่าท็อปสุดเลยครับที่ที่จะเซอร์ไพรส์หลังปีใหม่
ท็อปสุดนะครับ ครับผม
network นะครับ ตัวคู่นี้นะครับ สองพันนะครับ network นะครับ network ราคา สองพัน บาทนะครับ
ครับผม คือเราจะ
อ่า อันนี้ อันนี้ให้เต็มเต็มเลยนะครับ
อันนี้ก็คือชุดที่จะใส่ข้างในนะครับ ตัวนี้นะครับ
อ่าแต่แต่ไม่ถึงเลขสามนะครับ
ครับผม
สองปลายปลายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาคุยราคากัน
อ๋ออันนี้ก็คือเรียกว่า เรียกว่างบสุดคุ้มดีกว่า
อ่า สุดคุ้มเลยครับ ชุดนี้นะครับ
สุด
เป็นการเซอร์ไพรส์ช่วงปีใหม่เป็นเป็นต้อนรับปีใหม่หกสี่เลย
ครับผม อันนี้ก็คือเป็น เป็น เป็นชุดสุดคุ้มนะครับคือ
อ่าออกงานได้เลยนะครับ
งานสวยมากนะครับ งานเนียนมากนะครับผม
ครับ อันนี้ อันนี้งานสวยงามมากนะครับ
ครับผม แล้วก็จะเอ่อ
ตะแกรงตะแกรงฉีกนะครับ อ่า ตะแกรงฉีกตัวนี้นะครับ สวยมากนะครับ มัน มันเป็นเงาสะท้อน
ใช่ มันแบบ มันแบบว่า
อ่า
มันงาน งานเนียนมาก พูดง่ายๆนะครับ
อ่า ใช่
แล้วก็จะมีเสริม
สีสีระเบิดอย่างหนานะครับผม
เสริม เสริม เสริม
ผมสั่งสีระเบิดอย่างหนาเลยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับสั่งสั่งพิเศษ
อืม ครับผม ครับผม ตัวนี้ก็คือเรา
อ่า
เราจะเอาไว้เซอร์ไพรส์ช่วง
ช่วงปีใหม่
ปีหน้านะครับ ปีหน้า
อ่า ปีหน้าหกสี่นะครับอ่าก็จะมี
ปีหน้านะครับ ครับผม
เดี๋ยวมีออเดอร์หกนะครับ
ครับ
ท่านจะพบกับออเดอร์หกร้านเดียวในในย่านนี้ ที่จะทำออเดอร์หกแปลกประหลาดกว่าเพื่อนนะครับ
เออครับผม
อ่า เดี๋ยวมาเจอออเดอร์หกขอบเหล็ก
ยังไง เออ
ตะแกรงฉีกนะครับ
ครับผม
อ่า กลางแคปซูล
อันนี้ก็คือเป็นเสียงกลางแคปซูลนะครับ
อ่า เสียงกลางครับอ่าตะแกรงปั๊มแคปซูล
แล้วก็จะเป็นขอบขอบเหล็กขอบ ขอบเหล็กแบบนี้นะครับ ช่างวินิต
ใช่ครับ ออเดอร์หกเราสั่งทำแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังขึ้นงานอยู่นะครับเป็น
อืม ครับผม
เป็นสูตรของทางร้าน
ครับ
ขอบเหล็กมีตะแกรงฉีกนะครับ แล้วก็เสียงกลางตัวนี้เลยนะครับ
อืม ครับผม ก็คือ
ลูกค้าเตรียมเงินไว้เลยนะครับ หลังปีใหม่แล้วนะครับ
<laughs> หลังปีใหม่เจอกันนะครับ แล้วก็จะเข้าช่วง เอ่อ สงกรานต์นะครับ ก็คือเราเรา
อ่า เตรียมรับสงกรานต์ปีนี้นะครับผมจะไม่ให้มีคำว่าไม่พอนะครับ
เตรียมเตรียมรับสง โอ้ ก็คือ
ปีนี้จะพยายามว่าให้ลูกค้า ว่าทางร้านเราจะพยายามไม่ให้ขาดนะครับ
อืม
จะจะอัดเต็ม steam เลยนะครับ
เราจะ เอ่อสต็อกสต็อกไว้เลย
จะพยายามนะครับแต่ปีนี้ก็ไม่ทันเลยนะครับ
<laughs> ปีปีนี้ก็ถือว่าแบบ
โอ้โห
แบบเซอร์ไพรส์สุดๆนะครับคือของของแทบจะไม่พอขายนะ
อ่า อ่าแบบ ไม่พอขายนะครับเมื่อวานลูกค้าผมผมถึงขนาดว่าไลน์ก็โทรไลน์มา
ครับผม ครับผม
โทรก็โทรมาหน้าร้านก็ยืนอยู่ต้องให้ลูกค้าบอกว่าใครจะเอานะครับ
<laughs> เออต้องต้องให้ลูกค้าเลือกนะครับ
แย่งกันขนาดนั้นเลยนะครับ
ต้องให้ลูกค้าเลือก
ตัดสินกันตัดสินกันแบบประมูลสินค้าเลย
<laughs>
โอ้ยอมรับเลยนะครับขอบพระคุณเอฟ
ครับผม
ซี นะครับโอ้โหภูมิใจมากดีใจมากนะครับปีนี้เมื่อวานลงมาอีกสามคันรถนะครับ
ครับผม อันนี้อันนี้ก็คือสต็อกนะครับ ด้านในนะครับ
อ่าสต็อกนะครับลูกเอ่อโรงงานจะหยุดนะครับผมเลยสั่งเข้ามาอีกสามคันรถ
ก็คือ ก็คืออย่างเยอะ อ๋อ อ๋อคือ
ก็เลยอัดไว้เลยนะครับว่าผมก็ยังเปิดไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่ไปไหนก็ยังขายนะฮะ
อ๋อครับผม ก็พูดง่ายๆถ้าเรายังว่างก็แวะมาได้นะครับสำหรับสำหรับท่านที่
แวะมาได้โทรหานะครับผมไม่ไปไหนนะครับปีนี้
ครับผม
ป้องกันนะครับรักษาตัวด้วยนะครับคุมคุมสถานการณ์โควิดด้วยนะครับก็ก็ช่วยๆกันเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ครับช่วงปีใหม่ อ๋อครับผม ครับผม
ก็ช่วยกันดูแลแล้วก็ป้องกัน
อืม
ชุดโปรใหม่เอ่อตัวนี้นะครับก็โปรไม่ใหม่หรอก
อันนี้ก็จะเป็นโปร
นะครับก็ก็เพิ่มเติมอุปกรณ์นะครับตอนนี้เสริมอุปกรณ์
โปรตัวนี้นะครับสองหมื่นสามนะครับเพิ่มเพิ่มอะไรมาบ้างครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยนะครับเพิ่มอ่าตัวนี้ power amp แรงนะครับเป็นตัวนี้
อืม
หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับให้ power amp แรงขึ้นนะครับ
ครับผมก็คือพัฒนา
อ่า
power ขึ้นอีกนะครับ
ใช่พัดตัวนี้ลูกค้าได้ power แรงมากนะครับแล้วก็ถ้าเพิ่มเพิ่ม
อืม
mix นะครับเพิ่ม หนึ่งพัน บาทนะครับ
อ๋อ
อันอันนี้ขอ หนึ่งพัน บาทนะครับเพิ่ม
ก็จะก็จะมีตัวเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
mix ไป ใช่ครับ mix เสียงดีเลยครับเรื่องเสียงนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับการันตีอยู่แล้วว่าของเราแรงจริงนะครับแล้วก็มีชุดนี้นะครับล่าสุดเลยนะครับเปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
การันตี
ยังเปิดไม่ได้กำลังลอง mix
อ๋อกำลังลอง mix อยู่ครับกำลัง
กำลัง test
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ลอง mix ตอนนี้รอรอแป๊บหนึ่งครับ
เอาสามตัวหน้าก็พอ
ก็ก็เรียกว่าของสต็อกเต็มเต็มร้านนะครับผม
ตอนปีหกสี่ไม่ต้องกลัวนะครับเราจะจะจะใหญ่ยิ่งกว่านี้เยอะนะครับทีนี้ออโต้ซาวเตรียมตัวไว้เต็มที่เลยครับเราเราเตรียมความพร้อมไว้ไว้ไว้เต็มที่เลย
อ๋อ โอ้โห อันนี้ก็อันนี้คือความแรงนะครับ
เป็นคนหลายใจเธอนอมาโพดมาโพดเธอนอคือว่า
เลื่อนเพลงได้เลื่อนเพลงหยุดเพลงได้เลื่อนเพลงได้บลูทูธนะบลูทูธก็กดตรงนี้ครับอ่าก็เชื่อมต่อบลูทูธได้
อ้าวทำไมหนูก็ได้อ่ะ
เบสเขาจะแรงนะครับ
ส่งงานเพลงช้าๆก็แล้วกันนะคะจากคุณแม่จินตราผู้ลาค่ะ น้ำตาสาววารินก็แล้วกันค่ะ
ก็ไม่มีอะไร อันนี้เออหอตอนที่เปิดห้ามเปิดตัวนี้นะครับ เปิดเพลงมันเป็นเอฟเฟกต์ลืมไป ช่องที่ใช้เพลงไม่ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวเขียวนี่ปิดหมด เป็นสัญญาณเข้า ตัวนี้ถ้าใช้ไมค์ต้องใช้นะครับ เป็นเอฟเฟกต์ทั้งหมด ในช่องที่ใช้ไมค์ ตัวนี้บิดไว้ อันนี้เบสกลางแหลมพูดไมค์นะครับ ไมค์ก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อ่า volume gain ไมค์เวลาที่ใช้เอฟเฟกต์นะครับ เปิดได้ ประมาณนี้นะครับ เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ล้อเอฟเฟกต์พูดนะครับไมค์
มีลูกค้ามาจากอยุธยา
อ๋อเหรอ <laughs> ลูกค้าลูกค้ามาจากอยุธยานะครับคนคนนี้ ลูกค้ามาไกลเลย มาลองมาลองอะไรครับช่างวินิตตัวนี้
อ่า ตอนนี้ลูกค้าซื้อ mix นะครับ
อ๋ออ๋อครับผม
อ๋อเสียบผิดช่อง ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ช่องนี้ไม่ถูก ช่างช่างยังหลงเลยลูกค้าบอกจะเปิดถูกไหมเนี่ย
ช่าง <laughs>
แต่ถ้าช่างยังหลงเลย
ช่างยังหลง <laughs> หลงซื้อ
จืดหนึ่ง
เอ่อแนะนำเกี่ยวกับอะไรครับช่างวินิตตัวนี้
มันมันเยอะ อ่า อันนี้ก็ลูกค้ามาจากอยุธยาเนาะมามาซื้อ
ครับผม
mix นะครับ
ครับผม
ทางร้านอ่า หรือท่านที่อยู่ที่บ้านนะครับ จะสั่งไปซื้อนะครับ แนะนำนะครับวิธีการจะสั่งซื้อ
อืม
mix นะครับ mix มีสองแบบนะครับ อธิบายเลยนะครับ แม่ไปหยิบ เอ็ก แอล อาร์ มา อ่าเอ็ก
อืม
แอล ผู้เมีย สัญญาณ mix นะครับ ลูกค้าอยู่ทางบ้านนะครับ ถ้าจะสั่ง mix mix มีสองแบบนะครับอ่า
อืม
main out จะเป็น jack phone นะครับ ถ้ารุ่นนี้นะครับ ลูกค้าสังเกตตรงนี้นะครับ main out นะครับ หรือจะใช้เป็น
อ๋อ
อาร์ ซี เอ ก็ได้แต่ถ้า
ครับ
main out สัญญาณจะดังดีกว่า
อืม
ลูกค้าก็ต้องดูก็เป็นแบบนี้นะครับคำว่า main out
ก็คือใส่ตรงนี้นะครับ
ใส่ตรงนี้ถ้าอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อ่า mix อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะจะเป็นหัวแบบนี้
มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
นะครับ อ่าไม่เหมือนกันจะเป็นรับสัญญาณอย่างนี้เหมือนเหมือนตัวนู้นนะครับอ่า
อืม อ๋ออ๋อ
มันจะเป็นรับสัญญาณช่องนี้
ครับผม
อ่า ก็จะมีตรงนี้ ลูกค้าก็ต้องดูว่าถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็จะเป็นรับสัญญาณแบบนี้ อ่าแจ็คอ่าทั่วไปนะครับ
อ๋อ
ที่ราคาอยู่ประมาณพันต้นๆสองพันนะครับ
อืม
mix ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสองพันพันกว่าบาทนะครับ
ก็คือ
สองพันกว่าเนี่ยครับจะเป็นอ่า jack phone นะครับ ก็จะเสียบตรงนี้สังเกตคำว่า
อ๋อ
main out นะครับ main out เป็นหลักนะครับใช้สายธรรมดาก็ได้
ครับผมอืม ครับ
ถ้าบางทีลูกค้านะครับ มีที่บ้านนะครับ อาจจะเป็นสาย อาร์ ซี เอ ทั้งสองข้าง
อืม
อ่าก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ มาเข้านี่ได้เลยนะครับ
ก็คือเสียบเสียบรูปกติเนี่ยนะครับ
อ่า แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ mix mix ที่ทันสมัยขึ้นมานะครับ ส่วนมากจะเป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับก็จะเป็น
อืม
mix ราคาสูง จะเป็น เอ็ก แอล อาร์ นะครับตัวเมียนะครับ
ครับผม
เสียบเข้าตรงนี้
ก็คือ
อ่า เสียบเข้าตรงนี้นะครับ มีแค่สองแบบเท่านั้นนะครับ มีหัวแค่สองแบบ
อ๋อ
สังเกตตรงนี้นะครับคำว่า main output นะครับ อ่า main output นะครับ
ก็คือ ด้านด้านหน้าด้านด้านบนนะครับผม
อ่าแต่ลูกค้ามาเสียบอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้สัญญาณออก
อ๋อมันจะ
อันนี้สัญญาณเข้า อ่าอ่าครับ
ครับผม ก็เรียกว่าอันนี้เป็นการใช้
ใช้ใช้ใช้ที่ถูกต้องนะครับเผื่อเผื่อลูกค้าที่สั่งซื้อจากต่างจังหวัดจะได้เข้าใจนะครับ
ใช้ใช้ อ๋อครับผม อ๋อจะได้รู้นะครับผม
หรือถ้ามี mix อยู่แล้วสั่งเครื่องเสียงเราไปนะครับ ก็ถ่ายรูปให้ผมดูหน่อย
เดี๋ยวจะมีการสอนได้นะ
อ่า อ่าใช่ครับอ่าเราจะได้ส่งสายไปให้นะครับส่งสายไปให้ทางบ้าน
อ๋อ อ๋ออ๋อจะได้จะได้ต่อถูกนะครับ
ใช่ครับ เราจะได้ส่งสายไปให้ว่าต้องเป็นเส้นนี้นะ
ครับ
อ่าต้องเป็นเส้นนี้นะ แค่นี้แหละครับอ่าอ่าวิธีการใช้สาย
อ๋อก็คือ วิธีการใช้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ
อ่าอันนี้อันนี้ลูกลูกค้าเอาสายไปด้วยไหมครับเส้นนี้เอาไปไหมเอาทั้งทั้งชุดเลยนะครับ
อุ้ยขอโทษ ลูกค้าก็จากอยุธยานะครับผม
อ่าอันนี้อันนี้ลูกค้าใช้ใช้คาราโอเกะก็ต้องต้องเอาสายไปนะครับ
อ๋อ ก็ต้อง
อันนี้อันนี้สายคาราโอเกะที่ออกจากตัวนี้นะครับ อันนี้สัญญาณเข้านะครับ อ่า mix บางบางที่เขาจะมีสัญญาณรับ
อืม
อ่า สัญญาณรับ แต่ถ้า mix บางตัวไม่มีสัญญาณรับตัวนี้ลูกค้าแนะนำให้ใช้ตรงช่องไมค์เลยนะครับ อ่าอ่าสอนไปเลยในตัวนะครับ ใช้ช่องไมค์นะครับสี่กับห้าลูกค้าก็มาดูช่องสี่ กับห้าก็ต้องสไลด์คู่ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เพลงก็ดังเหมือนกันนะครับ
อืม
ใช้กับช่องไมค์
อ๋อก็คือก็คือใช้กับช่องใหม่ก็ได้นะ
อ่าใช้ลายไมค์แต่ต้องปิดเอฟเฟกต์นะครับ ปิดเอฟเฟกต์นะครับก็ใช้เบสกลางแหลมแต่ต้องใช้คู่นะครับ
อ๋อ ครับ ก็คือใช้ใช้
อ่าใช้คู่ อันนี้เป็นสเตอริโอ
คือเราเราเสียบตรงไหนเราก็มาปรับตรงนี้นะ
แต่ถามว่าเสียงไหนดังดีนะครับ อันนี้ลูกค้าฟังไปด้วยนะครับ เสียงไหนดังดี เสียงนี้จะดังดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้เป็น mono อันนี้จะเป็นสเตอริโอ
อืม
แต่ข้อเสียของเขาก็คือหนึ่งต้องเล่นไม่ให้เล่นแบบมั่วนะครับ ต้องต้องดู
ได้นะคะ
อ่า ถ้าถ้าในวงเล่าอันตราย เพราะสัญญาณจะแรงมาก
คือไม่ใช่ไม่ใช่จะมาปรับมั่วซั่วได้นะ
ใช่ครับลูกค้าต้องใช้เองที่บ้านแนะนำให้ใช้ตัวนี้เพราะว่าหนึ่งเราสไลด์ตรงนี้ขึ้น
อ๋อก็คือ อย่าให้คนอื่นมาปรับ
อ่าใช่ต้องต้องเบาจริง ๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อครับ อ๋อ
มันมันใช้ได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อครับ
เส้นนี้นะครับ
คือพูดง่ายๆเราปล่อยให้คนอื่นมาปรับมั่วไม่ได้ใช่ไหม
อ่าสัญญาณเขาจะแรงมากนะครับ
อืม
คือซื้อสองตัวก็ได้
อ่าสัญญาณอ่าสัญญาณเขาจะแรงมากนะครับ
ตัวเล็ก แล้วก็ซื้อตัวชุดไมลอยก็จะเป็นอีกแบบนึงสอง
ใช่
ก็จะประมาณ
กดแล้วอ่ะ
มิกถูกสุดอยู่ที่พันห้าแล้วก็ไมลอยเริ่มต้นสองพันห้า
กดแล้วอ่ะ
สองพันห้าสามพันห้ามีหมดเลยค่ะค่ะ
อ่าสัญญาณสัญญาณ
โอ้จะดูไทยนะ
อ๋อสัญญาณเอาออกออกอยู่
ได้ค่ะป้าไอ้ไมลอยสองพันห้าอยู่ตรงไหนจ๊ะ
อ่า ข้างในข้างในกล่องเล็กๆ เอ็ม บี เอ เขียนไว้ อ่าอาจจะมีเสียงตื้อตานิดนึงนะครับ อ่า อันนี้นะครับ
พี่เขาถามว่ามันมีไมลอยที่มันมีมิกในตัวไหมมันไม่มีเนาะ
ไม่ไม่มีไม่มี
มันต้องมิกแยกเนาะ
มันจะเล่นซ้ายขวาได้แต่อันตรายนะครับ
อืม
บอกไว้ก่อนนะครับ
อืม
ต้องใช้มือเดียวนะครับ ห้ามใช้หลายคน เสียงจะดีขึ้นมากแต่ อันตราย
อืม
อันตรายในการใช้งานเพราะเสียงมันจะแรงขึ้นฝากลูกค้าด้วยนะครับ ก็ต้องใช้มือเดียวนะครับ พยายามอย่าใช้หลายคน แต่ถ้าไม่ไม่ค่อยถนัดก็ลูกค้าก็เอากลับมาใช้เส้นนี้นะครับอ่าอ่าสำหรับ mix ตัวนี้มันมีนะครับ ช่องรับสัญญาณหกกับเจ็ด
อ๋ออ๋อมันมีมันมันมีสองมัน
อ่าเป็นเป็น mono อ่า
อ๋ออ๋อแล้วก็มาเล่นตรง
ใช้ตัวเดียว แล้วแต่สะดวกจะใช้นะครับ
อ๋อถ้าถ้าถ้ามาเสียบนี่ก็คือเลื่อนสองอัน
อ่าเรื่องสองนะครับอ่าอันนั้นอันนั้นสเตอร์
อ๋อ
อันนี้ก็จะใช้ง่ายแล้วแต่นะครับอ่าอันนี้คือคือฝากด้วยนะครับก็โอเคนะครับ
ครับผม ครับผมโอเคครับผมโอเคครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อลูกค้าจะรีบกลับ
<laughs>
ชุดนี้นะครับอ่าอ่าฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ที่เกียรติลงอ่าที่ผมทำราคา
ครับผม
สองหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้เป็น power amp ที่แรงมากนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ class H นะครับ
ครับผม
ลูกค้าไปไปเพิ่มเป็นสี่คูณสี่ได้เลยนะครับอันนี้อันนี้
ก็คือพูดง่ายๆเราเราเอา power amp ตัวนี้ไปเพิ่มไปเพิ่มได้นะครับ
อ่าเผื่อ power อ่าเพิ่มสี่คูณสี่ได้เลย อันนี้ผมเปิดสี่คูณสี่ให้ฟังเลยนะครับ
ครับผม
จะมองไปทะเลก็เชื่อต้นมีแฟนเดินจะเบอร์
power ตอนนี้อยู่ครึ่งเดียวนะครับ แรงมากนะครับ จัดมากนะครับ power ตัวนี้ class H นะครับ
ชาติต้องรอในวันนี้หรือชาติหน้ากันไม่บายเป็นจะพบกันแท้หรือจะรอชิมว่าลายคนคนไทยเขาก็ทิ้งเขาก็เทซึ่งกันไปของตาย
อันนี้อันนี้ยังไม่ผ่าน mix นะครับ ผมผมรับประกันเรื่องความแรง
อ๋อ
ตอนนี้นะครับผมผมจะทำปีหกสี่เนี่ย ผมจะให้ลูกค้าแบบเต็มเต็มเลยนะครับว่า
ก็คือแบบ เน้นเน้นให้หนักแน่นไปเลยนะ
อ่าเน้นเน้นเน้นคุณภาพแล้วก็ข่าวดีนะครับขนส่งนะครับ
ครับ
ตอนนี้กำลังจะมีข่าวดีเรื่องการขนส่ง
อ๋อ
กำลังติดต่อรถขนส่งเจ้าใหม่อยู่
ครับผม
ว่าว่าเราจะมีค่าขนส่งที่ถูกลงยังอุบไว้ก่อนนะครับ
โอ้โห
ต้องมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับปีหกสี่
ต้องมีเซอร์ไพรส์ในปีหน้านะครับในปีหน้านะครับ
ครับ วินิออโต้ซาวจะยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านี้นะครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับฝากด้วยนะครับ
ครับผมครับ ครับผมโอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะขอฝากแค่นี้นะครับช่างวินิตนะครับ
ครับครับเดี๋ยวคุยกับลูกค้าก่อนนะครับ
อ๋อ <laughs> อ๋อครับผม
ตอนนี้ลูกค้าอยู่ในตัดสินใจนะครับก็
อ๋อลูกค้ากำลังตัดสินใจนะครับว่าจะเอาชุดไหนนะครับ
อ่าครับพอพอคุ้มแน่นอนนะครับ บอกมาที่ร้านวินิออโต้ซาวหนึ่งสินค้าคุณภาพ
ครับผม
แบรนด์ดังนะครับ แล้วก็เราใส่ใจในคุณภาพเนี่ยครับเน็ตวง network เนี่ยครับ network ตัวนี้เลยนะครับที่ที่ที่เปิดอยู่นะครับ
คือเรามีแต่ เรามีแต่ให้อย่างเดียวนะครับ
ครับเนี่ยครับอ่า network เพจหลุมหลบฝนนะครับใช้ network ตัวนี้นะครับ
ครับผม อ๋อครับ
network ก็พันกว่าบาทแล้วนะครับอ่าลูกลูกค้าใช้ใช้งานแบบคุ้มราคาจริงๆ
อืม
เราเราเราใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับการกุตู้นะครับ
ครับผม
การใช้เทคนิคในการอ่าปรับแต่งเสียงต่างๆนะครับเรา
ครับ ครับผม
อ่าเรามีมีแน่นอนแล้วก็เซอร์ไพรส์ใหม่ล่าสุดอ่ายังไม่ได้บอกนะครับ ชุดแพงเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ
ครับ
ปีตัวใหม่นะครับ โปรยูโรเทคนะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ตัวนี้ของแท้นะครับต้องย้ำนะครับของแท้
ครับผม ครับ
อ่าอ่า
ต้องย้ำกับลูกค้าเลยนะครับ
อ่าคุยกันหลังไมค์นะครับคำว่าแท้กับเทียมคืออะไรนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้มันมีผลต่อบริษัท
อ๋อ อ๋อครับผม
ต่อแบรนด์นะครับ อ่าโทรมาคุยกับผมนะครับว่า
เดี๋ยว ยังไงก็มาคุยกับช่างวินิตโดยตรงนะครับ
อ่าโทรคุยหลังไมค์นะครับ ว่าคำว่าท็อปคืออะไรนะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวโทรคุยหลังไมค์นะครับมันมันมีพิเศษอยู่แล้ว
อืม ครับผม อ๋อ
กับอุปกรณ์ภายในนะครับตัวนี้แรงมากนะครับ
ครับผม
แรงมากๆนะครับ ท็อปตัวนี้ ยู เอส บี บลูทูธได้นะครับ ตัวท็อปล่าสุดเลยนะครับ ของโปรยูโรเทคนะครับตัวนี้ท็อปเลยนะครับสองพันกว่าบาทนะครับ
ครับผม ก็เรียก ครับผม
อ่าสองพันปลายๆนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นเป็นเป็นปะ อ่า เป็นโปรโมชั่นใหม่ปีหน้านะครับ
อ่าปีหน้านะครับ ตอนนี้เราเราเตรียมเตรียมงานนะครับ เราเราหยุดปีใหม่ก็จริงนะครับ แต่เราเตรียมงาน
ครับ
เตรียมโรงงานตู้ต่างๆนะครับ ก็อ่าอย่างสมมุติชุดที่ที่โปรโมชั่นไปนะครับ ใหม่ล่าสุดนะอ่าเจอกันแน่นอนนะครับ ปีหกสี่นะครับ
เจอกันแน่นอน ปีหกสี่นะครับก็
ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเรา
ครับผม
ฝากขอบพระคุณนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ เอฟ ซี พจน์ คนยโสนะครับ เอฟ ซี ต่างจังหวัดทั่วทั่วไทยนะครับ
ครับผม
รอฟังข่าวดีนะครับ เก็บเงินรอฟังข่าวดีสงกรานต์ปีนี้นะครับ
<laughs> ครับสงกรานต์ปีนี้เราเรามันแน่เราเจอกันแน่นะครับ
มันแน่นะครับอ่า เจอกันแน่นะครับ สายโหดสายดันนะครับ
ครับผม
เจอกับวินิจออโต้ซาวด์นะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับช่างวินิต